ฮัลโหล สวัสดีครับผมกับผม Boomer นะครับผมเอานะครับ วันนี้รู้สึกว่าผมก็อยากทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากตัวผมเดิมนะครับผม อ่า ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เบื่อ MMD นะครับ แต่ที่จริงแล้วผมก็อยากทดอยากจะลองสักครั้งหนึ่งในการ cast เกมนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่อยู่ในเกมชื่อว่า Prototype ภาคหนึ่งนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้รู้สึกอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออโอเค อ่ะ ตอนนี้ผมอ่ะผมผมเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ข้ามข้ามเนื้อเรื่องทดสอบไปเรียบร้อยนะครับ ผมจะผมจะมาต่อกันนะครับเฟลไปสามครั้งเรียบร้อย นี่คือผมโอ้โหภาคมันมากหมดทั้งโหก็แล้วก็พอพอมารู้อีกทีไม่ได้อัดโอ้โหแป๋วแป๊วแป๋วเลย มาครับต่อครับ นี่คือพระเอกชื่อว่าอเล็กซ์นะครับผม Next mission ก็เราเราจะเราจะทำ mission ในทำเนื้อเรื่องก็ได้นะครับผม แต่ผมขอนี่ก่อน รู้สึกว่าผมอัปเดตแล้วมั้ง โอเค อัปเดตแล้วเหลือ สองพัน กว่าทำอะไรได้ มาตะลุยเนื้อเรื่องหลักเลยครับผมฮึบฮึบพุ่ง บินบิน ไม่บิน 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 โอ้โห โอเค ลืมอัพ ลืมอัพ skill บิน โอ้ พระเจ้า พระเอกบินไม่ได้ <laughs> นี่อยู่ในเดน่า เดน่า ดาน่า house บ้านของดาน่า ไดน่า อะไรสักอย่างหนึ่งอุ้ย ควร หา
Find anything?
Jesus Christ, don't do that.
หาอะไรยัง พระเจ้าช่วย อย่าทำอย่างนี้อีก
Sorry.
โอ้โทษที พระเอกลืม
Okay, uh, your apartment?
โอเคอยู่คาเฟ่เธอ
There's nothing left there.
ไม่มีอะไรแล้ว ล่ะ
Doesn't matter, I've been looking at your laptop.
เดี๋ยวโอเคยังอยู่ในแล็ปท็อป
Laptop.
Yeah,
ใช่
it came in a package the day after you went AWOL. Look.
รู้ดูดิ เออ อ่าฮะ นี่คือ อ่า เป็นพวก
I've seen that girl before.
นี่ฉันเคย
Well, it makes sense.
เห็นเกิด
There are only two names in the file. One is yours.
เดี๋ยว ชื่อว่า
The second is this woman,
เหมือนกับยู เลย
Elizabeth Green. She's still in isolation at the Gentek building.
ชื่ออลิซาเบธ
Do you know who she is?
ดูดิ รู้ป่ะอยู่ไหน
Hey, whoever she is, she knows more than I do.
ฉันไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหน
My God.
โอ้ก่อน
She's just a girl. What kind of fucking monsters are these people?
เธอก็เป็นแค่ผู้ หญิง จะมันไม่ใช่ monster ซะหน่อย เออเออพระเอกสัมผัสได้เออฉันจำไม่ได้เลยโกหกไปงั้นอ่ะ
Can't remember.
โอเคมาต่อครับผม แอนไลท์ก็ยังดำเนินการต่อไป ตึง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 
Axiom will sweep to the river.
เอาดิซู วิว
Brimstone will encircle the entire sector and detain anyone moving through the area.
คือซิสตอม แปะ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  รู้เปล่าอยู่ ไหนฉันฉันอยากกิน
I want this contained by daybreak.
เชื่อกินบะหมี่มากผมผมไม่มีบะหมี่เลยครับผม ห้างก็ปิดหมดแหละ
I'm not interested in excuses.
ไม่ไม่ต้อง
Get it done.
ต้องไปกินบะหมี่เดี๋ยวนี้ <laughs> ก็พังลงไปเรื่อยเลย
The situation I think your team is well suited for, Captain.
เอาล่ะทีนี้ เราต้องหากับอเล็กนะเพราะเราต้องมาใช้
How long until your men are in place?
นี่กัน
We're prepped and waiting for orders.
ขออภัยครับ ท่าน
We can be wheels up and boots on the ground anywhere in the city in fifteen.
พอดีอ เล็ก นั่น เป็นพระเอกครับเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
With respect, sir, a suppression operation in a city of twelve million is slightly more than my men can handle.
พระเอกอะ มีอะไรที่เก่งมาก ผมผมพวกผมทำอะไรไม่ได้เลย
Now, the situation has already evolved, Captain.
อืม ทำอะไรไม่ ได้พระเอกก็ต้อง
You're not participating in the containment action.
ต้องแพ้อยู่เป็นวันค่ำ
Your team has a single target,
เราเป็นผู้ร้ายเราต้องทำอะไรและให้พระเอกยอมแพ้ให้ได้
Alex Mercer, codenamed Zeus. He's carrying a new strain and has eliminated fifty of my men and smashed through a two-foot steel door.
โอเคแค่ นี้แหละ เพราะงั้นนะ พอไปทำลาย skill พระเอกซะนะ
You interested?
อย่าให้ทำ ผิดหวัง
I'm your man, sir.
โอเคได้ ครับผม
I don't need to tell you what's at stake.
จะบอกแค่นี้แหละโอเคภาคเราเป็นเนื้อมั่วนะครับผมไม่ได้เนื้อเรื่องหลักเลยโอเคเรามาทำต่อบินพุ่งอือวิ่ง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 ปุ๊บพุ่งฟุบฟุบฟุบวิ่งต่ออุ้ยเก็บเก็บเก็บลืมเก็บเก็บนี่ของนะครับผมห้องโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งสู้ฟัดวิ่ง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 ฟึบแป้งโฉมวีบโหเป็นไงสูตรหล่อสูตรหล่อไหมล่ะโทษครับโทษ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 ขอโทษทีโทษทีโทษครับพระเอกมาอุ้ยถีบโทษโทษวิ่งวิ่งวิ่งก่อนปุ๊บปุ๊บเออมีมีนะเมาส์ช้าเหลือเกินฮะวิ่ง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 ฮึบฮึบวิ่งไปถึงไหนฟึบเออพระเอกอย่างเงี้ยเหนื่อยเป็นวันละครั้งโอ้ตูมไม่มีใครสนใจเออขอไปแบบแป๊บหนึ่งนะครับมาเคลื่อนที่ช้าเหลือเกินนะเอ่อประมาณนี้ได้มั้งโอเคโอเคนะโอเคโอ้กระตุกนิดนึงโอเคนะปึ๊บวิ่งไปฟูวิ่ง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 ไปโอ้ยพังวิ่งต่อไปไม่มีใครสนใจพระเอกมาแล้วพระเอกโอ้ยก็เจอพระเอกเจอทางแล้วดิ่งพระสุธาปึ้งบางครั้งก็สูงไปนะ โอเคเราต้องไป ข้างในนั้น
I gotta find someone important who I can use to get into that facility.
อืมเราต้อง เอาไงดีวะ เฮ้อ โอ้พุ่ง โอเค ภารกิจเราคือต้องต้องจำแรงไปนะครับผมต้องปลอมตัวไป ชุดชุดสูทแบบนี้มันจะเอ้เดี๋ยวก่อนนะ ชุดสูทแบบนี้มันจะไปให้ไปเปล่า เอาเอาเอารถรถรถเข้าไปได้ไง
These spooks aren't just digging in, they're taking over.
อ่ารถ รถเข้าไปได้ยังไง ออก นี่ไม่ได้ที่จอดนะ โทษทีนี่ไม่ใช่ที่จอด โอ้โอ้โทษทีโอ้กระดูกกระตุก ดื้อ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  เจอทหารแล้ว นี่คือตรวจจับในกับความผิดพลาดนะครับผม
Gonna have to be careful around these things.
โอเคเราไม่มี snake ด้วยเอ stick โว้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 โทษทีโทษที อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค เหลือเราสองคน เนอะ ชิปชิปชิปแล้วเป็นไงชิปไหม เออเรียบร้อย ไม่มีใครเห็น ฮ่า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 ภารกิจเราเสร็จสิ้น ไปกัน กุญแจมาแล้ว กุญแจกุญแจสวัสดีครับท่าน เป็นไงล่ะ เข้าไปแล้วอ่ะ เรียบร้อยครับ ในการเข้าเนียบแนบเนียนมาก เอือตายหมดเลย อือเฮ้ยสยองน่ากิน มันเป็นอะไรเกี่ยวกับเพนทาเคิลไหมเนี่ย อืมพระเอกค่ะอืมทำไมต้องพระเอกเพราะว่าไงเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกอยู่แล้ว
Elizabeth Greene.
อลิซาเบธกรีนใช่ไหม เงียบ ได้จังที่รออยู่เลย โอ้โห โอ้กระเด็นเกือบเออโอ้โหเจ็บ พระเอกโดนต่อย โอ้โหท้าปะ
I don't understand.
ฉันไม่เข้าใจเลย ดู เออเออโอ้โหก็มันจะไปเออสลบ เฮ้อเฮ้อ มัว โฟพังโอ้โห โอ้ยอย่าบอกนะ ฉันเป็นแม่ของเธอ เฮ้ยอย่า อย่าอย่าพระเอกอย่าปล่อยพระเอกอยู่ตามลำพัง เออโอ้โห ต้องเห็นใช่ไหม ต้องเห็นหรือเราต้องสโลว์โอ้โหน่าเกลียดมาก เออพระเอกตกอ๋อเออ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่าเพิ่งยิง โอ้ยอันนี้ก็โอ้โหมาแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหกินนี่โอ้โห
Damn it. There's just not enough military here to slow them down.
เจ็บเฮ้ย มา
I need to know what you know.
ดูด ปึ๊บ เออโอ้ยสมองเข้าไปแล้ว
Yes.
ข้าม
I should lead them to that military base.
โอเคอยู่แล้วฉันอยู่ที่ว้าอย่าเพิ่ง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 ตามอย่าเพิ่งตาม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งยิงเราพวกเดียวกันเอาโดนมีคนมีคนโดนโอ้โห อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โอ้ย no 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 โอ้โอ้โอ้ถีบถีบ อย่าเพิ่งครับพี่อย่าเพิ่งครับพี่อย่าเพิ่ง ขอตัวก่อน พระเอกมาแล้วอย่าเพิ่งพระเอกคอหนีพระเอกถอยทับ โอ้โอ้โอ้ย เออ อุ้ย up skill กลางอากาศเลย เหินไม่ไม่พออีกโอ้พระเจ้าช่วย โทษทีนะขอโทษ คุ้มกันไปก่อนแล้วกันนะ ไม่อยากไม่อยากโดนกินโอ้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  โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ มียังตามมาอยู่ฮะ โอ้ระเบิดทิ้ง โทษทีขอโทษ ขอทางหน่อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอโทษขอทางขอทางพระเอกมา ขอทางหน่อยขอทางขอทางหน่อยขอทางกระตุกกระตุกโอ้โอ้ย มึน เฮ้ยชัด กระตุกโอ้กระตุก เออ โทษทีโทษที ทหารโอ้โหเป็นเดินเป็นแถวเลย แล้วนี่เราต้องการ พระเอกมาแล้ว โทษทีนะ โอ้ยอย่าเพิ่งตี ขอกลับขอเก็บเออ อย่าดิอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงหลบแม่ติดหลบไม่ติดวัวแป๊บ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 
I don't know what you are, but I know I'm gonna kill you.
โอเคจะไม่รู้จะทำไงแต่นี่แหละฉันเนี่ยต้องฆ่ามัน รู้อยู่แล้วล่ะยิง ยิงยิงยิง โอ้โหโอ้โหยิงหมดกระสุนหมดโอ้โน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 โอ้เหือ มาขอเก็บอีก วิ่งเออ ยิงเออ ได้เวลาดูดแล้ว ดูดดังจวบวืบ เฮ้อ โหยิงเต็มหน้าเลยโห ไปไกลๆขาดเลย <laughs> ได้ cow power มาแล้ว ปึ๊บ cow power ฉับฉับฉับ ฉับแทบทีบ ฉับฉับ ฮึทีบคือ ฉับฉับฉับ ฉับฉับฉับ ฉับ ฉับ
And I'm just getting started.
โอ้ยเราเล่นใช่ไหมเนี่ย สองตัว no โอ้โห Here we go โอ้ยพุ่งชนอีก มาทีบ ฟันฟันหัวเหือหัว ฟัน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  ฟันให้เก็บฟันฟันเหือเหืออย่าพึ่งอย่าพึ่ง เรียบร้อยมากินดูด มาอีกทีไหมอีกโอ้โหสามตัว ไม่เอาไม่เอาขอตัวเดียวขอตัวเดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีหนีโอ้โห โอ้โห โน่ทหารทหารเอาทหารทหารอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทหารทหารวิ่งแล้วโอ้โหโน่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  ฟัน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  โอ้โห มาดูดขอดูดหน่อยอือ โอ้ยโอ้ยเหนื่อยแล้วนะ ฟัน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 เฮือ เออเออโนโนโน อุ้ยไม่อีกแล้วเหรอ โนโนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้อเออ เออเรียบร้อยดูดขอดูดเฮ้ย โอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุมอย่าพึ่งลุมอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมทีละคนทีละคนโอ้โห โอ้ห้าห้าตัว ใครจะไปสู้ไหว โน่ หนีก่อน หนีหนีพระเอกหนีโอ้โอ้โอ้ กำจัด hunter ทำลายแท้ง ได้ไม่มีปัญหา โอ้ เออฟันฟันโอ้ยยังไม่ต้องตามมาก็ได้ ไม่ต้องเออ ไม่ต้องตามไม่ต้องตามขอร้องขอร้องโอ้โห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  หนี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 โอ้ วุฟันฟันโอ้โหโอ้โหสะดุดโอ้โห โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว ขอกิน โอ้ไม่ใช่กินอย่างนั้น โอ้นี่นี่นี่ ขอทหารสักคนหนึ่งขอทหารขอทหารโอ้โหมาเยอะเลยมาเยอะขอคนนี้คนนี้คนนี้ ไม่ต้อง เออยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยหนีแล้วข่าวแล้ว เออบีบเอือตาย เอออเล็กซ์ตายได้แล้ว ไม่เอาดีพึ่งเอ้ยเล่นไม่ค่อยเก่งเลยโวตเอง โอ้ยเริ่มตั้งแต่นี้ใหม่ โอ้หนีหนีหนีบอลแมวแมวแมวมันทักตัวไม่ไหว มานี่ขอบีบชิมครีม บีบไม่ทันอีก
You're gonna burn.
โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออเตะเออฟันฟันฟันเออกระเด็นเออฟัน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  ฟันฟันเออระเบิดแล้ว มานี่ดูดหน่อย ดูด ฟันฟันฟัน ดูดดูดอีกที มา มามีใครอีกไหมมีใครอีกไหมอย่าเพิ่งฆ่าไม่ได้ฆ่า จะเอาแท้งเอาแท้ง แท้ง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 เออเออเออระเบิดแล้ว no อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มานี่โอ้โหเฮ้ยอาหารของข้าเออ เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ไม่ใช่ จะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยอย่าพึ่ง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 เออ เออ อย่าพึ่ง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  เออ เออ ไม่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  อย่าตาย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  no อย่าตายช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ เออยังยังยังไม่ตายยังไม่ตายเลือดเพิ่มหน่อยเลือดเพิ่มหน่อย เอ้ยฉับฉับเรียบร้อยเพิ่มเลือดแล้วมาขอขอขอดูดขอดูด เออ มามาฟันต่อมีแรงฮึดแล้ว เฮ้ยฟัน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 แว่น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 โอ้โอ้ โอ้ฟันฟันเออระเบิดแล้วเออเออจะตายจะตายยังไม่ตายอย่าเพิ่งตาย เออ เออเออฟันฟัน เออ มานี่ดูดเลย เออ ไปละเด้อ ยีชัดเตะ ฟันฟันฟัน ฟันอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยโอ้โหโอ้โหลุมลุมลุม no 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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพักก่อนนะพี่พักหน่อยพักหน่อย พักหน่อย จะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงพักพี่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออ เออ หนีหนี หนีมานี่ก่อน บีบชิมครีม เออ no อย่าอย่าดีบเลยเลยทิก เออว่ะ เออเรียบร้อย no no อย่าเพิ่ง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 ตายอย่าเพิ่งตาย เออระเบิดระเบิดไปเลยเหนื่อย ตายตายรอบนึงแล้วเออเรียบร้อย เออพระเอกเหนื่อยจัง ยิงเข้าไม่มาแล้ว เฮ้ออย่างเท่